ารให้กับนักแสดงให้ผู้กำกับให้กับช่างกล้องให้กับคนที่เกี่ยวโปรดิวเซอร์ทั้งหมดในนี้มีสหภาพแรงงานนะครับ
ต้องบอกว่าเรื่อง
ซึ่งเขาก็ยอมรับว่ามันไม่ perfect นะแต่อย่างน้อยคือมันมีหน้าหนึ่งในนี้ที่เขียนไว้ชัดเจนเลยว่ามีหน้าที่ที่ปกป้องสิทธิมนุษยชนในกองถ่ายนะครับแล้วก็ดูแลสวัสดิการสวัสดิภาพของสหภาพแรงงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทั้งหมดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือตรงกับที่ปีกแรงงานของพรรคก้าวไกลพยายามจะทำอยู่ก็ยังอยากจะส่ง message ไปหาพวกเขาว่าผมคิดว่าพวกเรามาถูกทาง ถ้าเกิดคุณต้องทำงานหนักจนกระทั่ง ปุ๊บเสียชีวิตกลางโต๊ะทำงานของคุณแล้วคุณจะมีเอาเวลาที่ไหนไปคิดสร้างสรรค์ได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นเยอะพอสมควรนะครับเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการส่วนในเรื่องของการ support เนี่ยผมเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณเนี่ยมันมีวิธีที่ทำให้แรงงานสร้างสรรค์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นฟรีแลนซ์ด้วยนะ เข้าสู่ระบบทุนได้ เข้าสู่ระบบธนาคารได้ที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยเวลาเราจะเข้าแบงก์ไปตึ้งแบงก์อันหนึ่งเนี่ยเราต้องมีที่ดินมีตึกมีทรัพย์สินอะไรต่างที่จับต้องได้ถูกไหมครับที่นู่นเนี่ยเขาใช้คำว่า loan to skill ก็คือถ้าเกิดคุณเป็นผู้กำกับคุณเป็นนักข่าวแล้วคุณมีใบเขาเรียกว่าอะไรใบ license ในการเป็นนักข่าวสามารถที่จะเอา skill อันนี้เนี่ยไปที่ธนาคารแล้วเปลี่ยนมาเป็นเงินในการทำอุตสาหกรรมต่อได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ support ที่บอกว่า ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเป็นลูก เจ้าคนนายคนมีทรัพย์สินมีที่ดินมีโฉนดมีอะไรถึงจะตั้งธนาคารได้แต่คุณมีทักษะ
แต่ถ้าคุณมี ทักษะ เอาทักษะนี่แหละ
คุณสามารถที่จะมีเงินได้ก็เลยทำให้ เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขามีงบประมาณในการ ทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าคอนเทนต์จะออกมาดีไม่ดีแต่ยังสามารถกลับไปสู่ธนาคารกลับไปสู่การระดมทุนใหม่ๆทำให้เขามีอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องได้ support ที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรสมมุติ reporter ทำสำนัก ข่าวขึ้นมาหนึ่ง เรารู้สึกว่าให้เรื่องเกี่ยวกับ production เรื่องเกี่ยวกับ edit อะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อข่าวพี่นินจามีโทรศัพท์2เครื่องทำ TikTok ได้ทุกที่แต่ว่าเรื่อง edit หรือว่าเรื่องอะไรที่มันเป็น back office ที่มันไม่ยุ่งเนี่ย คอกค่ามีทีมงานทำให้พี่หมดเพราะฉะนั้นในหัวของทั้ง reporter แล้วก็ TikTok Ninja เนี่ยไม่ต้องคิดถึงอะไรคิดแค่การทำคอนเทนต์อย่างเดียว มีรถไปรับไปส่งมีคนที่คอยทำคอนเทนต์ต่างๆให้ถ้าเกิดคุณทำรายการทำหนังทำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีบุคลากรที่คอยช่วยอยู่เสมอ
พูดในภาษานโยบายก็คือ เรามีความคิดมีโรงแรมแต่ว่า
Enabler